รู้ไหมครับว่าผมได้เรียนรู้อะไรจากการดูหนังเรื่องนี้ อย่าเชื่อ trailer มากเกินไปครับ Selfless บอกตามตรงจากใจจริงเลยนะครับว่าก่อนที่จะได้เห็น trailer ของหนังเรื่องนี้ผมมีข้อมูลเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้เป็นศูนย์เลยครับคือไม่รู้เลยว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรไม่รู้ว่าใครแสดงบ้างไม่รู้ว่ามันถูกทำออกมาด้วยนะครับก็คือรู้ครั้งแรกก็คือตอนที่เห็น trailer ในโรงหนังตอนที่ไปดูหนังเรื่องอะไรวะน่าจะ Attack on Titan มั้งคิดว่านะแล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้หนังอะไรอ่ะ เฮ้ยเนื้อเรื่องดูน่าสนใจอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมไม่รู้เรื่องเลยวะก็ตกใจนิดนึงนะครับ สำหรับตัวพล็อตเรื่องของหนังเรื่อง Selfless นะครับก็คือมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งครับที่เป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่เลยในนิวยอร์กซิตี้ทีนี้เขาก็แก่แล้วนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งด้วยใกล้ตายแล้วก็เลยเหมือนกับว่าพยายามหาวิธีทำให้ตัวเองอยู่ต่อไปให้ได้ทีนี้มันก็มีเทคโนโลยีอยู่อย่างหนึ่งครับที่อยู่ในหนังที่เรียกว่า shedding หรือว่าการลอกคราบง่ายๆก็คือเป็นการย้ายจิตจากร่างเก่าเนี่ยไปอยู่ในร่างใหม่ซะ ก็พูดง่ายๆคือเหมือนทำให้เป็นอมตะได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าพอใกล้ตายก็ย้ายร่างไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ แน่นอนว่ามันก็ไม่เรียบร้อยอะครับมันมีปัญหานู่นนี่นั่นตามมาเยอะแยะเลย ก็เลยเป็นหนังเรื่องนี้ครับผม อย่างที่ผมได้บอกไว้ในช่วงของ intro นะครับว่าอย่าเชื่อ trailer มากเกินไปซึ่งผมซึ้งมากๆจากหนังเรื่องนี้นะฮะก็คือใน trailer เนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูนะครับจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นปรัชญามีไซไฟมีจิตวิทยาเฮ้ยน่าสนใจว่ะมันจะมีอะไรเจ๋งๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยปรากฏไปดูเนี่ย บทมัน my god คือมันมี plot device ที่โผล่มาในหนังเพื่อให้ตัวละครดำเนินเรื่องต่อไปได้เยอะมากๆนะครับคือแบบโผล่มาดื้อๆแล้วก็เฮ้ยทำไมปัญหานะจบแล้วก็คือง่ายอย่างนี้เลยเหรอแค่นี้เองเหรออะไรเงี้ยมันไม่มีการปูพื้นไม่มีการพูดถึงอะไรทั้งสิ้นนึกจะโผล่ก็โผล่มาเลยนะครับนอกจากนี้บทของหนังเรื่องนี้มันเดาง่ายมากๆผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครเคยดูหนังไซไฟประมาณนี้มาแล้วอ่ะ คือพอยังไม่ถึงกลางเรื่องอ่ะมันจะมีฉากสองฉากที่เหมือนกับว่ากำลังพยายามจะใบ้ให้เรารู้ว่าหนังจะไปประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ คือถ้าเกิดใครดูบ่อยๆเนี่ยเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าตอนจบจะจบยังไงแล้วพอถึงตอนจบจริงๆเนี่ยมันก็จบอย่างนั้นนะครับ <laughs> คือเข้าใจไหมว่าตอนแรกอะผมก็เฮ้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้นะ เฮ้ยแต่ก็ไม่หรอกมั้งนี่มันปี 2015 แล้วคนทำหนังคงคิดมาบ้างแล้วแหละเนาะ ปรากฏไหม ก็อย่างนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรหักมุมไม่มีอะไรเลย ผมนี่ดูแล้วก็อย่างเงี้ยแบบโอ้อะไรวะ เอฟเฟกต์เยอะมากนะครับหนังเรื่องนี้คือผมดูกับแฟนนี่แฟนผมหันมามองเลย มาพูดถึงในส่วนของการแสดงนะครับ บอกเลยว่าไม่ค่อยโอเค อย่างแรกเริ่มต้นจากพระเอกของเราไรอัน เรโนลส์ผู้ที่กำลังจะมาเล่นเป็นเดดพูลนะ คือปกติแล้ว character ของคนเนี้ยจะชอบเล่นตัวละครที่มีอารมณ์ขันอะไรอย่างนี้หน่อย แต่ในหนังเรื่อง Selfless เนี่ยกลายเป็นว่าอารมณ์ขันเนี่ยมีอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ มันคือ character มันไม่เหมาะกับไรอัน เรโนลส์อะก็เลยแบบมันดูแล้วมันรู้สึกแปลกๆ อันนี้ความรู้สึกผมนะ ต่อไปก็คือเบนคิงสลีย์นะครับ คนนี้เรียกว่าเป็นนักแสดงชั้นครูที่เรียกว่าเก่งมาก แล้วหลังๆมาเนี่ยเริ่มเล่นเหมือนมอร์แกนฟรีแมนแล้วก็คือโผล่แม่งหนังทุกเรื่องเลย แล้วก็โผล่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรเงี้ย เรื่องนี้ก็ไม่เว้นนะครับ แล้วก็คือบอกตรงๆว่า trailer โชว์ฉากที่มีเบนคิงสลีย์ไปเกือบหมดแล้วนะครับ ก็เลยแบบพอไปดูจริงๆก็เลยเฮ้ย นี่มันหมดแล้วเหรอ หมดจริงๆใช่ไหม แล้วก็หมดจริงๆนะครับ คือก็มีแค่ช่วงต้นเรื่องแล้วก็หายแซบไปเลย ก็เรียกว่าน่าเสียดายนะครับที่มีบทน้อยไปหน่อย เพราะว่าเบนคิงสลีย์ก็แสดงดีอยู่แล้วเนาะก็รู้อยู่ ที่อยากจะบ่นเลยคนสุดท้ายนะครับก็คืออีเจนางเอกครับ รู้สึกว่าจะชื่อนาตาลีมาติเนสหรือเปล่า คือผมไม่ได้บอกว่าคนนี้แสดงไม่ดีนะครับ แต่ผมรำคาญตัวละครตัวนี้มากๆ ด้วยความที่อีเจเนี่ยจะชอบทำหน้า โวยวายทำหน้าร้องไห้ทำหน้าตกใจอะไรตลอดเวลาเลย ตั้งแต่ปรากฏตัวซีนแรก ไปจนถึงแทบจะซีนสุดท้ายของหนังเลยคือแบบ <laughs> อะไรเงี้ย คือแบบอะไรเจ๊พอทำไมเจ๊ตกใจเจ๊ร้องไห้ตลอดเลยเบื่ออะไรเงี้ย คือมันเยอะจนมันน่ารำคาญนะครับ คือผมไม่รู้คนอื่นรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าตอนที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกแบบ เฮ้ย คือนี่มันก็ผ่านชีวิตมันก็ผ่านเรื่องแย่ๆมาบ้างแล้วนะในหนังเนี่ย แล้วยังมี feeling แบบนี้อยู่อีกเหรออะไรเงี้ย คืออันนี้ความรำคาญส่วนบุคคลนะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าอันนี้บอกตามตรงว่า อาจจะอคติเองไม่รู้อ่ะ <laughs> ทางด้านเทคนิคนะครับ ผมมองว่าไม่มีอะไรต้องพูดถึงเลย เพราะว่าการถ่ายทำอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรโดดเด่น ไม่มีอะไรน่าพูด ดนตรีก็ จำอะไรไม่ได้เลยว่าซาวด์แทร็กเป็นยังไงด้วยซ้ำที่อยากจะพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่เป็นเหมือน car chase ครับเป็นฉากไล่ล่าด้วยรถยนต์ แล้วทีเนี้ยถนนแม่งโคตรว่างเลย คือมันเป็นถนนหอยหลอดเลยวะทำไมมันไม่มีรถสักคันเลยเหรอ แล้วมันไม่ได้สู้กันแป๊บๆนะครับ น่าจะพอสมควรนะ น่าจะสักเกือบ10 นาทีได้มั้ง แล้วแบบไม่มีรถสักคันน่ะ คือมันสู้กันอยู่แค่นั้นน่ะ ก็เลยงงว่าเฮ้ยมันจะไม่มีเลยเหรอสักคันน่ะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้บ่นเนี่ยบ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้อ๋อเดี๋ยวนะครับ ก่อนจะจบลืมพูดถึงตัวร้าย ตัวร้ายในหนังเรื่องนี้ผมมองว่าไม่โอเคมากๆ คือมันไม่ค่อย make sense แล้วอยู่ดีๆมันโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตอนท้ายเนี่ยตอนที่คลี่คลายปมช่วงท้ายเรื่องอะนะ ผมนี่แบบโอ้ ปวดหัววะ มันแบบ ช่างเหอะอะไรเงี้ยแบบเหนื่อยละจบก็จบเถอะสรุปแล้วในภาพรวมหนังเรื่อง Selfless นะครับเป็นหนังไซไฟที่มีไอเดียค่อนข้างน่าสนใจเลยแหละ เพียงแต่มันล้มเหลวในการถ่ายทำในการทำออกมาเป็นหนังในเกือบทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นบทที่ง่ายมากๆ แล้วมี plot device เต็มไปหมด การแสดงนี่มองว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะครับสำหรับดาราชื่อดังๆหลายคน ฉากแอคชั่น ฉากนู่นนี่นั่น การถ่ายทำการตัดต่อไม่มีอะไรน่าจดจำสักอย่าง เพราะฉะนั้นผมก็จะขอบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ต้องเสียเวลาดูมันหรอก คือมันไม่คุ้มเวลาจริงๆนะครับ ก็เสียดายตังค์พอสมควรเลยแหละที่เข้าไปดูเนี่ยนะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย